อือหือท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ หน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ วันนี้ก้อนเมฆสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวัน นะคะ แล้วก็มาช่วงค่ำอีกก้อนเมฆก็สวยอีก ตรงบริเวณนางรำก็มีนางรำ นะคะกำลังเตรียมการรำการไหว้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ คุณไทยบ้านนอกนะคะ คุณไทยบ้านนอกก็เอาดอกไม้มาหนึ่งคันรถนะคะ เป็นดอกเหลืองๆเล็กๆเนาะเพิ่งเอาลงเสร็จกันเมื่อกี้นะคะ <laughs> กระดุมทองนะคะ เอา ยังไม่ถูกใจนะคะ เพราะว่ามันกว้างใช่ไหม มันลงแบบลงไอ้นี่เฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปย้ายก่อนนะคะ เมื่อกี้เอาลงรถอย่างเดียว โอ้ไม่มีไฟแล้ว ไฟมืดแล้ว มองไม่เห็นแล้วพี่นี่ มืดตื้อๆแล้ว มองไปทางองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มืดตื้อๆนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
มืดมาก
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ไป มา บันดล
ยังค่อยเนาะ เจ้าละ แก่
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ครูขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสิ่งรวยทำนำเด้อ รวยสิ่งละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ว เท้าขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ย่า ฮะ พันว่าพลังอย่างเงี้ย หัว อ๋อ วันออก
โอ้
จ้ะ
ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
ยานหมุนเฮาเนาะ
โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพพองดอกพำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
นะเลยบ่เปลี่ยนเลยบ่ จ้ะ แนวนี้บ่ สู้ไหม
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนะใครสมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้
เอาเลยบ่
ยน้อ
รอดเฮิกบ่ จ้ะใช่
ละทานผู้ฟังเอ้ย
อย่าเอ็ดไปรอดแม่ มีท่า
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
หาเลย
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
เปลี่ยน หาเลย ท่าไหน
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
มุดไปคนละข้างแล้ว
ยามตายไปให้โลกสาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้น เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เอานี่คู่อะไรนอกนี่ที่ซื้อไปออยในตลาดจริงเนี่ย
ถ้าเป็นไม่ใช่จะซื้อที่ประเทศจีนอ่ะ
โอ้ที่จีนเหรอ
160